หลังจากที่ไม่ยอมตอบในประเด็นการเมืองตั้งแต่เมื่อวานนี้นะคะนายกรัฐมนตรีค่ะก็ได้มีการให้สัมภาษณ์กับผู้สื่อข่าวค่ะว่ายังไม่คิดที่จะปรับครม.และขอใช้เวลาหลังศึกอภิปรายไม่ไว้วางใจในการทำงานที่คั่งค้างอยู่โดยขอให้บ้านเมืองสงบเรียบร้อยด้านพลเอกประวิตรนะคะก็ได้มีการเปิดเผยค่ะว่าได้มีการพูดคุยกับนายกรัฐมนตรีและพลเอกอนุพงษ์แล้วนะคะแต่ไม่บอกในรายละเอียดค่ะส่วนเรื่องของการปรับคณะรัฐมนตรีนั้นนะคะก็เป็นอำนาจหน้าที่ของนายกรัฐมนตรีค่ะพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมเป็นประธานการประชุมคณะรัฐมนตรีเต็มคณะครั้งแรกหลังผ่านศึกการอภิปรายไม่ไว้วางใจโดยภายหลังการประชุมนายกรัฐมนตรีได้แถลงข่าวมติที่ประชุมและกล่าวว่าในการปรับครม.นั้นยังไม่ได้คิดหลังมีการส่งสัญญาณปรับคณะรัฐมนตรีครั้งใหญ่ซึ่งเป็นผลสืบเนื่องมาจากเมื่อวานนี้พลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณรองนายกรัฐมนตรีในฐานะหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐลงพื้นที่จังหวัดสมุทรปราการและมีการพูดว่าหากมีการปรับคณะรัฐมนตรีจะมีการจัดสรรตำแหน่งรัฐมนตรีให้สสกลุ่มสมุทรปราการก้าวหน้า
ผมก็จะขอใช้เวลาที่ผมมีอยู่นะหลังจากที่ ต้องใช้เวลาไปมากพอสมควรในช่วง สองสาม สัปดาห์ที่ผ่านมาในการเตรียมการในการอภิปรายต่างๆก็แล้วแต่ เพราะฉะนั้นงานต่างๆก็ยัง ยังมีเยอะอยู่ที่เราต้องแก้ไขต้องทำอย่างต่อเนื่องนะครับ เพราะฉะนั้นก็ขออย่างเดียวก็ขอให้บ้านเมืองสงบเรียบร้อยแล้วกันนะช่วยกันรักษากฎหมาย นะครับผมไม่ไปก้าวล่วงอำนาจใดๆทั้งสิ้นนะครับก็เป็นเรื่องที่ทุกคนต้องรับผิดชอบกันเอง ในการทำอะไรก็ตามเพราะถือว่าเรา เราก็เป็น ผมก็เป็นประชาชนเหมือนกันผมไม่ได้มีสิทธิพิเศษอะไรเหนือคนอื่นเลยในเรื่องของกฎหมายนะครับผมก็รับการตรวจสอบทุกประเด็นทุกกรณี นะคดีต่างๆผมก็มีอยู่ไม่ใช่ว่าผมไม่มีนะก็ต่อสู้ไปในทางกระบวนการยุติธรรมนะครับ
ด้านพลเอกประวิตรก็ปฏิเสธตอบในประเด็นนี้ส่วนจะไปนั่งเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยเนื่องจากใกล้จะมีการเลือกตั้งหรือไม่ก็กล่าวว่าไม่รู้แต่ยอมรับว่าได้มีการพูดคุยกับนายกรัฐมนตรีและพลเอกอนุพงษ์เผ่าจินดารัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยแล้วแต่ขอไม่เปิดเผยในรายละเอียดว่าได้พูดอะไรกันไปส่วนการปรับคณะรัฐมนตรีเป็นอำนาจหน้าที่ของนายกรัฐมนตรีขณะที่พลเอกอนุพงษ์ยอมรับผลคะแนนอภิปรายไม่ไว้วางใจรอบที่ผ่านมาไม่ค่อยสู้ดีแต่ต้องเคารพคนโหวตไม่ว่าจะโหวตอย่างไรก็เป็นสิทธิ์อันชอบธรรมซึ่งเราก็ต้องยอมรับฟังส่วนกระแสข่าวกดดันตามที่บอกว่าจะมีการปรับครม.โดยเฉพาะกระทรวงมหาดไทยนั้นพลเอกอนุพงษ์กล่าวว่าอยู่ที่นายกรัฐมนตรีพร้อมย้ำว่าไม่ต้องห่วงไม่ต้องกลัวไม่ว่าจะปรับยังไงสามปอก็ไม่มีวันแตกและตนเองไม่ได้ยึดติดอยู่กันมาค่อนชีวิตประมาณห้าสิบกว่าปีก็รู้ดีพลเอกประวิตรเป็นทั้งเจ้านายเก่าและเป็นทั้งพี่เลี้ยงที่สอนตนเองมาไม่มีปัญหาหากนายกรัฐมนตรีจะปรับยังไงก็ปรับได้อย่างเต็มที่ ส่วนที่สสจังหวัดสมุทรปราการพรรคพลังประชารัฐก็ไม่ต้องมีการพูดคุยกันไม่รู้จะคุยเรื่องอะไรเพราะที่สสสมุทรปราการโหวตไม่ไว้วางใจตนเองโดยอ้างว่าไม่มีการดูแลงบจังหวัดนั้นพลเอกอนุพงศ์กล่าวว่าการดูแลองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นมีความซับซ้อนพร้อมย้ำว่าจะดูแลในภาพกว้างโดยทั่วกันตามหลักเกณฑ์ของสำนักงบประมาณจึงขอให้เข้าใจโดยทั่วกันด้วยและกระแสข่าวที่พลเอกประวิตรจะสลับมานั่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยนั้นเพื่อเตรียมการรับมือการเลือกตั้งเป็นเรื่องเลือกตั้งไม่เกี่ยวกับตนเองด้านนายอนุทินชาญวีรกูลรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขในฐานะหัวหน้าพรรคภูมิใจไทยกล่าวว่าเรื่องการปรับครม.ยังไม่มีและขอดูความเหมาะสมในแต่ละวันก่อนหลังถูกถามว่าจะปรับตำแหน่งรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงศึกษาธิการในสัดส่วนของพรรคภูมิใจไทยหรือไม่ขณะที่นายจุรินทร์ลักษณะวิสิทธิ์รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ในฐานะหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์กล่าวถึงผลโหวตการอภิปรายไม่ไว้วางใจที่สามสสพรรคชาติไทยพัฒนางดออกเสียงจนตนเองได้คะแนนน้อยสุดก็ได้ตอบว่าทางโฆษกพรรคประชาธิปัตย์ได้มีการแถลงข่าวไปแล้วส่วนตัวยังต้องทำงานร่วมกันอีกในระยะเวลาหนึ่งดังนั้นต้องถนอมน้ำใจกันไว้จึงไม่อยากให้ความเห็นอะไรเพิ่มเติมและย้ำว่ารัฐบาลก็ยังต้องทำงานร่วมกันส่วนตัวไม่ได้ถามเหตุผลใด